สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับคุณอ้ำครับ
ครับ ท่านประธานกรงพัทยา One Loft Race
ครับ เนื่องด้วย ดำริของท่านประธานอาวุโสท่านประธานธนินทร์ เจียรวนนท์นะฮะ ท่านมี ความคิดที่ว่าอยากจะสร้างกรง One Loft Race ให้เป็นศูนย์กลางการแข่งนกพิราบแข่งนานาชาตินะฮะท่านก็เลยดำริว่าให้ดำเนินการก่อสร้างและจัดการแข่งขันนะฮะโดยเราก็ หา location ก็มาได้ที่พัทยาเพราะว่า พัทยาเนี่ยถือว่าทั่วโลกรู้จัก ไม่ว่านักเลี้ยงนกหรือนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็รู้จักพัทยาพัทยาถือว่าเป็นเมืองสถานที่ท่องเที่ยวนี่ติดอันดับในในโลกนะฮะแล้วทุกคนเนี่ยก็อยากมาท่องเที่ยว ก็เลยหาพื้นที่ในการก่อสร้างกรงคือท่านประธานเนี่ยท่านท่านชอบท่านเลี้ยงนกมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยท่านท่านเลี้ยงนกกับไก่ชน สมัยท่านไปเรียนโรงเรียนประจำเนี่ยท่านก็เอาไก่ชนเอานกพิราบไปด้วยท่านบอกว่า ตรุษจีนทีเนี่ยเงินแต๊ะเอียวก็ไปหาซื้อนกพิราบหาซื้อไก่มาเลี้ยงนะฮะท่านชอบมาตั้งแต่เด็กสัตว์เลี้ยงที่มีการต่อสู้อย่างปลากัดท่านก็ชอบนะฮะแต่ที่ท่านสัมผัสและเลี้ยงจริงจังเลยก็มีนกพิราบแข่งผมรู้จักท่านเพราะว่า ไก่ชน นะเพราะผมก็เลี้ยงไก่ชนกับนกพิราบตั้งแต่เด็กเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เพาะไก่ชนแล้วก็เลี้ยงไก่ชนแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ในอำเภอพนัสนิคมผมว่าเขาก็คงเป็นเรื่องแปลกเนาะเพราะว่าไอ้ One Loft Race เมืองไทยก็เคยก่อนหน้านี้มาก่อนในประเทศไทยก็มีการ จัดกันโดยผู้หลักผู้ใหญ่ที่สมัยก่อนๆเนี่ยที่ทำกันมาเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างณวันนี้เหมือนพัทยาดำเนินการแข่งขัน ซึ่ง vision ของท่านเนี่ยที่ให้มาก็คือต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากการจัดการแข่งขันแบบสมัยก่อนเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ส่งนกเข้าร่วมการแข่งขันหนึ่งกรงเนี่ยต้องมีเรื่องความโปร่งใสความยุติธรรมนะและระบบการจัดการที่ดีเขาถึงจะเชื่อมั่นผมมีความเชื่อมั่นว่ากรงพัทยา One Loft Race ที่ผมบริหารโดยดำริของท่านประธานธนินทร์ท่านประธานอาวุโสเนี่ยณวันนี้เนี่ยผมถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะติด top ในกรง One Loft Race ระดับโลก ซึ่งนักเลี้ยงนกทั่วโลกเนี่ยทุกคนก็ชื่นชมมาผ่านทีมงานของผมหรือแม้กระทั่งการไปออกอีเวนต์ก่อนหน้านี้ของเราที่ไปในทั้งยุโรปทั้งจีนทั้งตะวันออกกลางทุกคนก็ชื่นชมบอกว่าพัทยาเนี่ยวันนี้คุณอยู่ในอันดับหนึ่งของ One Loft Race ระดับโลกแล้วนะ เพราะว่า คุณมีชื่อเสียงมากทุกคนต่างให้ความสนับสนุนที่จะส่งนกเข้าร่วมแข่งขันกันอย่างมากมายซึ่งณปีนี้เนี่ยผมว่าขนาดสถานการณ์โควิดนะฮะซึ่งมันเป็นปัญหา โลกของคนไม่เกี่ยวกับนกนะฮะแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคในการส่งนกเข้าร่วมการแข่งขันเพราะว่าเครื่องบินบางสายการบินบางประเทศก็ไม่ได้เปิดซึ่งในระยะที่เราเปิดรับนกแข่งขันตั้งแต่มีนาจนถึงกรกฎาคมถึงสิงหาเนี่ยถึงกรกฎาคมเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคถึงแม้มันอาจจะติดขัดบ้างในบางประเทศจำนวนนกส่งเข้าแข่งขันก็ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าตัวถือเป็นว่าเป็นการจัดแข่งขันที่ครั้งที่ห้าเนี่ยก้าวกระโดดแบบโตแบบต่อเนื่อง อะไรที่เป็นสิ่งที่นักเลี้ยงนกชอบแล้วอยู่ในที่วงการนกยอมรับ พัทยาเรายินดีปรับปรุงและทำทุกเรื่องณปัจจุบันนี้นะยอดด้วยยอดนกส่งขนาดเนี่ยผมถือว่าเงินรางวัลการแข่งขันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลตอบแทนจากสมาชิกที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันแต่ ถ้านักเลี้ยงนกเข้าร่วมการชมการแข่งขันครั้งนี้ที่จะมาเที่ยวแล้วจะมาดูการเข้าชมเหมือนปีที่ผ่านๆมาเนี่ยมูลค่าผมว่าหลายสิบล้านบาท เพราะว่าอย่าลืมเข้ามาทีเข้ามาเป็นสิบกว่าวันเขามากินมาใช้ชีวิตมาอยู่ในพัทยาเนี่ยเป็นสิบกว่าวันเนี่ยเขามาเขามาเป็นครอบครัว เพราะฝรั่งมาเนี่ยหรือต่างชาติมาเข้ามาเป็น family มาบางทีเอาครอบครัวเอาลูกอะไรมาด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดรายได้ ในเรื่องของการท่องเที่ยวของพัทยา ถ้าเป็นไปได้ เราอยากจะทำแบบบูรณาการ ให้เขามากินนอนมาอยู่นี่เลยมา quarantine มากักกันอยู่ที่เนี่ยตามระบบรัฐบาลเนี่ย นะฮะ อยู่โรงแรมเลยเหมาโรงแรมอยู่โรงแรมแล้วก็พักตรวจโรค เช็ค เหมาลำกันมาก็ได้ อันเนี้ยอยู่ในช่วงที่เราจะต้องดำเนินการและวางแผนส่วนในเรื่องของเรื่องนกเนี่ยปีนี้ที่ส่งเข้ามา เจ็ดพัน กว่าตัวเนี่ย พัทยาก็ให้ความเชื่อมั่น กับนักเลี้ยงนกนะฮะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาสี่ปี ปัญหาที่เราเจอแล้วสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ถูกแก้ไข เพื่อให้ปีนี้พัทยาประสบความสำเร็จมากที่สุด นะไม่ว่าเรื่องอาหารสำหรับเลี้ยงนกเราก็ติดต่อบริษัทเวอร์เซเลลากานะของประเทศเบลเยียม ผลิตภัณฑ์ product วิตามิน supplement ต่างๆ พัทยาก็เลือกใช้ของบริษัทนะฮะเวอร์เซเลลากานะฮะซึ่งท่านก็ได้สนับสนุนแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของพัทยาด้วยดีตลอดมา พัทยาก็ต้องตัดสินใจเอาสิ่งดีๆเนี่ยให้แก่นกของเขา แล้วเรามีการจัดการที่ดีมีนักเลี้ยงนกที่มีคุณภาพ ถ้าทุกอย่างดีหมด ผมว่ามันก็ตัดสินกันด้วยสายพันธุ์นก และในกรงนกของเราเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้ เรามีกล้องวงจรปิดสามารถดู real time ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปดสิบ กว่าตัว ในห้องเลี้ยงนกเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นักเลี้ยงนกเข้าไปดูได้เลยว่าเราเลี้ยงนกตอนไหนฝึกบินตอนไหน ตรงนี้ เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเลี้ยงนก นกตัวไหนป่วย นกตัวไหน มีปัญหา เราจะมี record โซตัวไหนส่งแลบ เรามีแลบเรามีสัตวแพทย์ ที่จะตรวจพิสูจน์โรคว่าเกิดจากอะไรเจ็บป่วยตายเพราะสาเหตุอะไร เราก็จะมีผลแลบพร้อมรูปภาพประกอบ ส่งให้กับเจ้าของนกตัวนั้นๆ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นการโปร่งใสและยุติธรรม เพราะเจ้าของนกทุกคนส่งมาเนี่ย ผสมนกดีที่สุดเข้าร่วมแข่งขัน สองเขาก็มีความเชื่อมั่นที่นกเขาจะต้องประสบความสำเร็จในการแข่งขัน สามแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุ การเจ็บป่วย อันนี้มันสุดวิสัย อันเนี้ยเราก็ต้องตอบและเคลียร์ให้กับเจ้าของนกให้เขารับรู้ว่ามันเพราะอะไร อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พัทยาทำมา